ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ถามว่าทำไมผมถ่ายคลิปตอน 1,600 candy ก็เพราะผมใกล้ครบแล้วไง ถ้าเราทำ quest กระดานเนี่ยเสร็จใช่ไหม
ตามมารับของสีฟ้าก่อน
เสร็จใช่ไหมครับ เราขอทำ quest ให้เสร็จก่อนนะครับ เชฟ ได้เวลาส่งของให้นักประดานะ ให้คนไร้บ้านซะหน่อย
อยู่ฝั่งนู้นตัว
ปึ๊บ ได้เวลาส่งของแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้เราก็มี 1,753 นะครับ เราทำแค่ เราทำไปแล้ว เราทำของแม่มดนะครับแม่มด ต้องใช้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ผมอ่านค่อน ข้างเกือบไม่ออกนะครับ แต่ผมก็รู้ว่ามันคืออะไร ครับได้เวลาส่งของ ซึ่งถ้าผมมี 3,000 candy ไม้เท้าใช่ไหมครับ เท่ากับผมจะซื้อไอ้ตรงเนี้ย800 บาท ได้นะครับ
เฮ้ย โอ้โห โฆษณาบัง
ไปนะครับ
โฆษณาบังอ่ะโห
ปึ๊บนะครับ มาแล้ว เราอ้อมหลังตรงนี้
ข้างบน
มาแล้วครับ นี่เราก็มี 1,800 แล้ว
ไม่ตาย
1,800จะตก ไม่ค่อยถนัดเลยใช้น้ำยาเนี่ย มาแล้วไปซื้อไอเทมหลักกันก่อนนะครับ ไปซื้อกันเลยไอเทมหลัก มาครับ เดี๋ยวเราซื้อไอเทมอีเวนต์นี้ก่อนนะครับ
มาทางซ้ายตาม
คลิก กดคลิก กดคลิก 1,800 ใช่ไหมเฮ้อตาย ซ้ำ โอเคนะครับทุกคนเราก็ได้ไอเทมใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาลองผสมให้คุณผู้ชมเกือบหมดเลยนะครับ แต่จริงๆเรามันขี้เกียจผสมหมด โอเค สมชื่อ Snowman ใช่ไหม Snowman Snowman รู้จักป่ะครับทุกคน Snowman ปลา snowball ผมลืมบอกไปนะครับ Snowman ไอ snowman อันเนี้ยสามารถใส่ได้ นะครับ นี่แล้วเราก็
เอ้า
เดี๋ยวเราจะกิน snowball อันนี้กันนะครับ
โอ้โห
มา snowball กิน จะเป็นไรเนี่ย โอ้โห
อยู่ฝั่งด้านซ้ายตัวอยู่ฝั่งด้านซ้ายตัว
เฮ้ย มานับ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเราเอาไอ้ตัวเนี้ยผสมกับไม้เท้าดูนะครับ
มาตรงนี้กันหมดแล้ว
โอเคไม้เท้ามันผสม ไอ้เจ้าข้าวโพดได้แสดงมันต้องผสมกับไอ้นี้ได้โอเคได้จริงด้วย ได้เป็นไรอะ คนแก่นะครับเหมาะกับสตรีมคริสต์มาสมากเลยถึงไม้เท้าลูกอม ถ้าเราลองเอาเนี้ยผสมกับดิสโก้อะ ดิสโก้ผสมกับอะไร ผสมกับ item ใหม่นะครับ ไม่ได้ ถ้าเราเอาอันนี้มาผสมหัวกะโหลกอะ
ได้
เฮ้ยได้
มันได้หัวคริสต์มาสเปล่า
เฮ้ยมันได้เป็นไรอะอย่าบอกกันว่า นั่นไงอย่างที่ผมคิดเลยซอมบี้แห่งการปาร์ตี้ โอ้ยหกล้ม เดี๋ยวเราลองเอาผสมกับเท้าดูนะครับมันอาจจะเปลี่ยน
เดี๋ยวหัวให้ดู
skin เป็น เท้า
พาไต่แรง
ก็ได้นะครับผมลืม reset ด้วย
ใส่แว่นก่อน
ผมลืม reset นะครับ กดออกเค
พาไต่แรงบอกเลย
ครับกิน อะไรเนี่ยมัน
ข้างบน
skin คนทั้ง หน้าอ้วนมาก อยากกินลูกอม ก็ผมจะเอาผสมกับฟอร์เซตเอกนะคะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ น้ำแข็งด้วยกันอาจจะผสมด้วยกันไม่ได้ ได้ เฉยเลย จึ๊บเฮ้ยเย สมหน่อยเยตินะครับเดี๋ยวฉันเป็นเยติให้จนคนอะ ไม่มันร้ายแรงขนาดนี้เลยเหรอก็เมื่อ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ผสมกับไก่นะครับไก่นึกว่าจะได้ไปไก่น้ำแข็งซะอีก แซนด์วิช ก็ไม่ได้นะครับ เพื่อนอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราขอ แจ้งเพื่อนก่อนแจ้งเพื่อนคนที่อยู่ข้างๆเรายิงระยะไกลตรงนี้ได้อยู่ บ๊ายบายครับ